กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพี่แบ็งก์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ PAT สามนะครับตัว ห้าแปด ข้อที่ หกสิบเจ็ด นะครับก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับเขาบอกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับผลิตได้จากปฏิกิริยาดังต่อไปนี้นะครับเขาถามว่าหากต้องการผลิตโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับชึบด้วยอัตรานะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลกรัมต่อวินะครับโดยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นวัตถุดิบต้องป้อนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อย่างน้อยที่สุดกี่กิโลกรัมต่อวินะครับจริงๆข้อนี้เนี่ยก็อย่างเป็นคล้ายๆข้อ PAT สาม อา หกสามนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน่วยของเรื่องสมดุลแต่ว่าเราใช้ปริมาณสารในการคิดได้นะครับโอเคครับเราก็ตั้งต้นก่อนนะครับเราให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับเราให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งเราให้อันนี้เป็นสมการที่สองนะครับเราจับมันมาบวกกันนะครับถ้าเราจับมันมาบวกกันนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะตัดกันนะครับและตรงนี้ก็จะตัดกันนะครับเราจะได้สมการใหม่นะครับสมการของเรานะครับก็จะมีหน้าตาเป็นสอง ซี โอ สอง นะครับบวกกับสอง เอ็น เอ โอ เอช นะครับก็จะกลายเป็นสอง เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม นะครับโอเคทีนี้นะครับผมก็ขอสอนเนื้อหาสั้นๆก่อนนะครับที่จะทำต่อนะครับข้อนี้ของเรื่องปริมาณสารนะครับถ้าสมมุติเนี่ยเรามีสมการเคมีหน้าตาแบบนี้นะครับเราจะสามารถเขียนความสัมพันธ์นะครับได้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับจากข้อนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปพิจารณาตรงต่อวินะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเดี๋ยวมันก็ตัดกันนะครับเราก็มาพิจารณาเลยนะครับเขาบอกเขาให้ของโซเดียมโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับคือตัวนี้นะครับเราก็เขียนก่อนนะครับโมลของมันเนี่ยก็คือโมลของโซเดียมไบคาร์บอเนตเท่ากับเขาถามของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับคือตัวนี้นะครับก็เป็นโมลของ ซี โอ สอง นะครับทีนี้นะครับเราก็ตัดตรงนี้นะครับซึ่งโมลเนี่ยก็คือ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็จะกลายเป็น G ส่วนด้วยอันนี้ขออนุญาตเขียนเป็น เค จี นะเพราะว่าหน่วยฝั่งนั้นมันเป็น เค จี นะครับ ซี โอ สอง นะครับ C คือ สิบสอง O คือ สิบหก สิบหก คูณ สอง เป็น สามสิบสอง บวก สิบสอง เป็น สี่สิบสี่ นะครับเท่ากับ ซี โอ สาม เอ็น เอช เอ็น เอ เอช ซี โอ สาม นะครับ ก็อืม N เนี่ยคือ ยี่สิบสาม บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ซี โอ สอง เป็น สี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็น หกสิบแปด บวกกับ สิบหก เป็น แปดสิบสี่ อันนี้เป็น ร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมต่อวินะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นตัวแปรดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเพื่อเพื่อที่น้องๆจะได้เห็นนะครับ ว่าหน่วยตอนตัดเนี่ยมันมีหน่วยอะไรนะครับ เพื่อจะได้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ อ่าคณิตศาสตร์นะครับ ย้ายสมการไปนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ตรงนี้ตัดได้สองนะครับ ย้าย สี่สิบสี่ ไปคูณ สอง ก็จะเป็น แปดสิบแปด นะครับ กิโลกรัมต่อวินะครับ ข้อนี้ก็ตอบเลยนะครับว่า แปดสิบแปด กิโลกรัมต่อวินะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยนะก็สามารถติดต่อผมผ่านทางช่องทาง ไอ จี ตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีตอบทุกคำถามตอบทุกข้อสงสัยของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ